<laughs> น้ำตาล สวัสดีค่ะทุกคน นี่มาหลบตากแอร์อยู่เมเจอร์กันนะคะ ไปเร็วไปเร็ว อ๋อ ส่วนนี้เป็นของท็อปไง ใช่ไหม ส่วนนี้เป็นของท็อปเขาก็เลยปิดหมดเลย ท็อปก็ยกไปแล้วที่เมเจอร์ น้องกินไอติม พี่เจ๊สวัสดีค่ะ มาเลย มาหลบร้อนเหรอ มาหลบร้อนเหรอ
พี่จะบอกอะไรให้ขอไอติมแท่งนี้แหละทำให้หนูตาแดง เพราะว่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หนูอยากกินไอติมวันนั้นแล้วหนูไปโดนฝุ่น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวพี่เชื่อหนู มันเป็นโชคชะตาไม่ให้หนูไม่อยากกินไอติม
คือร้อนมากอากาศร้อนมากนะ เรามาหลบร้อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปพักที่ อะไรนะข้างบน
ห้องน้ำเขาปิด
ห้องน้ำไม่ได้ปิดค่ะลูก พาไปเปิดเร็ว เปิดลิฟต์เร็วค่ะ นี่ซื้อน้ำอะไรชาดำเย็น20 บาทฮะ
โอ้ยชิมหน่อยชิมหน่อย
ของน้องน้ำตาลเท่าไหร่ น้องกินไม่เป็นหรอก ไปกินไม่เป็นหรอกของผู้ใหญ่เปิดเร็ว โอ้ อยู่ข้างนอกนี่คือตัวเปียกหมดแล้วค่ะ อันนี้ขึ้นลิฟต์ไปก่อน โอ้สามแล้วน้ำตาล ปิด โอ้ น้องเนี่ย อ่ะ เต้นตั้งแงตั้งแงเร็ว
นี่ไง
ตั้งแงตั้งแง เอาเดี๋ยวป้าเต้นนะจับถ่าย จับ อยู่ในลิฟต์ตั้งแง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 อุ้ยถึงแล้ว ไปดีกว่าอุ้ยอายคนเลย คลิปนี้คือแบบว่าตลกมากเลยนะคะ มันหลบตากแอร์นะคะ โอ้ยมีแหงเด้ กินเย็นมากมันก็ไม่ได้ดูคน เออไปไปไป คนนั่งตรงโน้นน้องตาลวิ่งไป คนคือเยอะมากเลย ตรงไหน ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้นะคะลูก ตั้งแงตั้งแง เมื่อกี้ทำอะไรนะ โอ้ นี่คือการมาพักผ่อนของเรานะคะ
ปวดฉี
ทุกคน
่
ปวดฉี่ก็ไปห้องน้ำดิ
กลัวไอติมละลาย
นี่การมาพักผ่อนนะ มาหลบแอร์ที่เมเจอร์กันนะคะ
อุ้ยกลัวไอติมละลาย
ไม่ละลายหรอก มันเข้ามาอยู่ห้องแอร์แล้ว มาฮอดกับปวดเหนียวแล้วทุกคน
หือ หือ
ดูคนมาดูหนังเยอะนะ แต่ว่าเขามาหลบแอร์ก็ไม่รู้ ดูโซนนู้น
ป้าจูน ป้าจูนถ้ามันย้อยลงมาเลียให้หนูได้ไหม เพราะ
อ๋อ ให้ป้ากินหมดเลยเหรอ
ไม่ ไปฉี่
เอาไปไป ไปแล้วไปแล้วทุกคน <coughs> กินเย็นมากกะไอเนาะ <coughs> บอกว่าไม่ไหวแล้วนะเนี่ย โอ้โห แอบกินของน้องก่อน อะไรก็กิน